สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมอาจารย์คมกะ มาเว้าคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายเจ้าของ เว้าให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วนะครับ กำลังพากันออกไปธุระจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ เลี้ยวขวาไปอุดร ออกมาจากบ้านดงแสนแผงครับ ตำบลคอกช้าง อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีแนวมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกนั่นล่ะ แต่ว่าอาจจะบ่เป็นเรื่องม่วนซื่นปานใด ต้องถือว่าเป็นดราม่ากันจักหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ที่กดติดตามช่องของคมเคียว ไขศรี แล้วก็ช่องของสายัณห์ บรรลุงครับพี่น้องครับ ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ บ่ถิ่มบ่ป๋าบ่ปล่อยบ่ล้างบ่ห่างบ่ไกลบ่นิราศบ่พรากจากกันนะครับ ฮักแพงกันคือเก่าคือพี่คือน้องพี่น้องเอ้ยครับ ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าวครับ ลางเทื่อก็ได้กินข้าวปุ้นเนาะ ทินยักษ์เนาะ
ครับ
พี่น้องครับ มื้อนี้ผมกะสิมาเว้านะครับ เกี่ยวกับพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ คนเบิ่งคลิปที่ยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่ ลางคนก็ยังถามอีกคือเก่าครับ มันเป็นคอนเทนต์บ่ เกี่ยวกับเมียหนี สายัณห์เมียหนี น้องฝน น้ำฝนหนีจากมื้อวานนี้ครับ ผมสิเว้าความจริงให้พี่น้องฟังครับ คลิปล่าสุดที่ผมถ่ายน้องฝนนะครับ เพิ่นก็เข้ามานั่นล่ะ เข้ามาเอิ้นผัวนะครับ ขึ้นไปนอนนำ ไปนอนนำ ไปนอนเป็นหมู่ บังเอิญผมอยู่หั่น มันเข้ามาแล้วผมก็ได้จับกล้องถ่ายครับพี่น้อง แต่ส่วนลึกส่วนในก็บ่ฮู้นำเขาครับ จิตใจเขาเป็นใด คนเฮามันใหญ่แล้วจั่งพ้อกัน จักสิว่าจั่งใดเนาะครับ แม้แต่ตัวผมเองลางเทื่อก็ยังบ่ฮู้ใจกับของเด้ ว่าสิกินตำบักหุ่งแท้ๆ พุ้นไปตำแตงกินก็มีครับ มันเป็นจั่งซั้นพี่น้องครับ มันเป็นคอนเทนต์ครับ แต่ว่ามันแฝงไว้ด้วยความจริงพี่น้อง มันแฝงไว้ด้วยความจริง คันเว้าภาษาบ้านเฮาก็เป็นลางสังหรณ์จั่งใดผมก็บ่รู้ละ ฮู้แต่ว่ามันก็เว้าประมาณนั้นล่ะ ก็บ่ฮู้ว่าจิตใจมันเป็นจั่งใด ที่แน่ๆตอนนี้ครับ น้ำฝนก็ยังติดต่อไม่ได้ครับ พี่น้องครับ คำว่าติดต่อบ่ได้นี่ก็บ่ฮู้ว่ามันไปจั่งใดมาจั่งใดคือกัน ไปจั่งใดมาจั่งใดคือกัน ฮู้ตั้งแต่ว่าอาจจะบ่มีคลื่นบ่ หรือว่ามันปิดโทรศัพท์บ่ หรือว่ามันไปจั่งใดก็บ่ฮู้ครับ ถามสายัณห์เพิ่นก็บอกว่า มันบ่ทันได้โทรกลับมาติดต่อบ่ได้อาจารย์พะนะ ก็บ่รู้ว่าสิไปแท้ไปอีหลี ก็เลยถ้านั่งปลอบใจกันครับพี่น้องครับ เอา คนเฮาถ้ามันสิหนี แม่นเอาช้างมาดึงไว้บ่กะบ่อยู่พี่น้องครับ ก็ไปคือเก่าครับ แต่ว่าถ้ามันบ่หนี หรือว่าจะหนีไป ย้อนความเครียดความขม ชั่ววูบชั่วคราว เดี๋ยวมันก็กลับมาพี่น้อง มื้อที่ไปนะครับ ผมก็บ่รู้ซ้ำขนาดอีนางบีครับ ผมก็ยังบ่ฮู้ว่ามันสิกลับไปบ้านครับ บ่ฮู้เลย เพราะว่าตอนนั้นผมก็อยู่ในห้องครับ อยู่ในห้อง เพราะว่าปกติเราจะนอนอยู่กับน้องเฮงๆ ครับ นอนอยู่นำซุมื้อนั่นล่ะ แต่พรก็ลงมานอนนำซุมื้อคือกันนะครับ ซุคืนนะครับ แล้วผมบ่ได้ย่างออกไปในห้อง บัดออกมามาพ้อทิดยักษ์ คือจั่งผมลงคลิปพี่น้องเบิ่ง ถามทิดยักษ์ก็บอกว่า เอ้า พ่อยันไปไส ก็เลยว่าไปส่งเอื้อยฝนกับไอ้บีกลับบ้านพะนะ ผมก็ได้ฮู้แต่เท่านั้นพี่น้องครับ ได้ฮู้แต่เท่านั้น บัดที่นี่ครับ เรื่องที่ผมสิเว้านี่ก็คืออยากให้พี่น้องครับ เข้าใจนะครับ เข้าใจ ผมเข้าไปเบิ่งคลิปของสายัณห์นะครับ โอ้ ถืกด่าหลายพี่น้องครับ คันผู้ใดสิด่ากะให้เข้าใจนะครับ ให้ฮู้จริงก่อน กะจั่งด่าลาวเด้อ เหลือโตนซาดครับพี่น้อง เพราะว่าคนเฮาเนี่ย ยามมันตกอับ ยามมันทุกข์มา ยามมันลงมา มันสุดๆ อีหลีพี่น้องครับ มันสุดๆ อีหลี แม้แต่เงินสิซื้อเครื่องดื่มกินกะบ่มีแล้วพี่น้องครับ นี่คือยามมันสุด พอแต่ยามเฮาสุด เฮาลงกะคักนี่ครับ อีหยังมันก็เข้ามาประดาในชีวิตนะครับ แนวนั้นแนวนี้ คิดเบิ่งนะครับ เลี้ยงคนไว้ ทีมงานที่มาร่วมกันถ่ายทำ หรือว่าผู้ใดก็แล้วแต่ครับที่มาอยู่นำนะครับ พี่น้องครับ ก็เฮ็ดนำเขาหมดสุสิ่งทุกอย่างครับ เฮ็ดนำเขาดีหมด แต่แล้วผลตอบแทนที่เจ้าของได้ก็คือ เขาก็หนีจากไปสู่คนครับ แถมยังเว้าพื้นเว้าขวัญให้อีก อันนี้บ่ได้เจาะจงว่าผู้ใดนะครับ ก็คือสิรู้อยู่ ถ้าเกิดว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ครับ มันหลายคนนะครับ พี่น้องครับ มันบ่แม่นตั้งแต่กลุ่มซุมที่มาเฮ็ดยูทูบนำกัน แม้แต่กลุ่มสิมาร่วมเฮ็ดเพลงหรือเฮ็ดธุรกิจนำกัน ก็ถืกเขาหนีจากหักหลัง ว่าง่ายซะ ไปสู่ผู้คน นั่นล่ะครับ นี่คือคนเฮา ผมเคยบอกสายัณห์ว่า เจ้าทำคุณคนบ่ขึ้นดอก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้นดอก ทำคุณคนบ่ขึ้น เฮาดีกับเขา เขาบ่ได้ดีกับเฮานะครับ อันนี้บ่ได้แก้ต่างพี่น้องครับ อันนี้เอาความจริงมาเว้านะครับ นี่คือผมบอกจากปากผมนะครับ ในฐานะเป็นครูบาอาจารย์สายัณห์ แล้วก็เว้าให้พี่น้องเข้าใจในตรงนี้นะครับ ก็จะด่าจะว่าเถาะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ด่ามาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการที่เขาเป็นคนเจ้าชู้บ่ สมน้ำหน้า เมียหนีจากแล้วว่าที่เอาไปมา อยากเจ้าชู้หลาย เรื่องความจริงแท้ๆ ครับ เกี่ยวกับน้ำหวานพี่น้องครับ เกี่ยวกับน้ำหวานนี่ก็คือว่า น้ำหวานนี่คือน้องฝนครับ เป็นคนหามาให้ผัวเอง หามาให้ผัวเองนะครับ แล้วก็เป็นหลานแท้ๆ ของอีนางฝนนำครับ สวัสดีน้องหวาน น้ำหวานนี่คือเลย เอามาก็ว่าข้อยสิหาเมียมาให้เจ้า ความที่มันว่าหาเมียมาให้เจ้านี่กะ มันก็มีหลายอย่างในจิตใจมันครับ หนึ่ง มันอาจสิใจฮ้าย กูเฮ็ดประชดผัวซะบ่ สลอเสแลแนวนั้นแนวนี้แท้ นี่คือความคิดของมันนะครับ หรือว่าสิลองใจผัวกูเบิ่ง หันกูมาแบบนี้แล้ว ผัวกูสิไปนอนนำเขาบ่ อันนี้ความจริงแท้ๆ พี่น้องครับ ก็คือ หามาให้ผัวล่ะ แต่ว่าเขาก็แยกห้องกันนอน เว้าง่ายซะ บ่ได้ยองกันจักเทื่อดอกพี่น้องครับ ก็เลยมาปรึกษากัน สร้างคอนเทนต์แบบนี้บ่ ในฐานสิมาอยู่นำกันอีหลีกะ เฮามาสร้างคอนเทนต์แบบผัวเมียนี่ ผัวมีเมียสองคนเนี่ย สร้างเดี๋ยวก็ให้เมียน้อยแกล้งเมียหลวง เดี๋ยวก็ให้เมียหลวงแกล้งเมียน้อย คือจั่งผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนั้นคือคอนเทนต์นะครับพี่น้อง แต่ความจริงก็ว่าสิเอามาให้เป็นเมียนี่ล่ะ แต่ก็บ่ได้นอนนำกันดอก อันนี้ก็ถามสายัณห์แล้ว เพิ่นก็ว่าบ่ได้นอนนำกันจักเทื่อ บ่ได้นอนนำกันจักเทื่อ ก็เลยว่า เอา คนก็เลยสิเข้าใจว่าได้นอนนำกันแล้วก็เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าที่เฮาถ่ายเป็นเรื่องเป็นราวมานั่น นั่นคือเฮาถ่ายเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้คนเบิ่งคนชมนะครับ อย่าคิดสิมีเมียสองเมียสามครับ มันสิเกิดปัญหาแบบนี้อยู่ ในโอกาสต่อไป ในเวลาต่อไป ในอนาคตต่อไป มันสิเป็นจั่งซั้นพี่น้องครับ บัดทีนี้มาถึงจุดนี้แล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์จริงพี่น้องครับ ตอนนี้เมียหนีจากนะครับ หรือว่าผมเคยบอกนะครับ ว่าแหกมาแบบไหน ถืกเมียป๋าแบบไหน มันก็สิเป็นสั่นไปตลอด เจ้านั่นสิเป็นแบบนี้ไปตลอดนะครับ อันนี้ต้องดวงทางนี้ คนเฮาเมื่อสูญเสียสิ่งหนึ่งไป สูญเสียคนหนึ่งไป มันก็ต้องหาใหม่นะครับ หาใหม่มาเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็เหลือโตนตั้งแต่น้องเฮงๆ เพราะมันก็ยังบ่ทันได้เข้าใจดอกครับ ว่าแม่แท้ผู้ใด <laughs> แม่เลี้ยงผู้ใดบ่เข้าใจครับ ฮู้แต่ว่ามีความผูกพันกับน้องฝนหลายครับ เพิ่นอาจสิคิดว่านี่ล่ะแม่แท้กูประมาณนั้นครับ นี่คือความเดียงสาของเด็กน้อยครับ ความบ่รู้เดียงสาของเด็กน้อยนะครับ พี่น้อง เอาจังใดกะสิเว้าส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ กะขอให้พี่น้องเข้าใจตามนี้เด้อครับ เด้อครับ จังใดกะอย่าว่ากัน นี่คือความจริงครับ มันบ่เป็นความผิดของสายัณห์นะครับ แล้วกะบ่เป็นความผิดของน้ำฝนคือกันพี่น้องครับ มันมาแบบนี้ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ แต่บังเอิญที่พี่น้องข้องใจสงสัยอยู่นี่ว่ามันเป็นคอนเทนต์บ่ ผมก็บอกเลยว่ามันเป็นคอนเทนต์ แต่ถึงเวลานี้ครับ มันแฝงไปด้วยความจริงครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอา ฮักแพงกันคือเก่านั่นล่ะครับ ท้ายคลิปล่าสุดของน้องฝนนี่คือมันเข้ามาชวนผัวไปนอนถึงบ้าน ผัวนอนอยู่ห้องอัด มันสิเว้าอีหลีอีหลีผมก็บ่รู้ รู้แต่ว่าผมจับกล้องถ่ายมันออกมาแล้วนะครับ แต่แล้วถึงมื้อนี้ ห้วย อีนี่มันเว้าอีหลีตัวนี้แหม เพราะว่าถึงนาทีนี้ก็ยังติดต่อน้ำฝนไม่ได้ครับ